ผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคย ออกบ้านมากะเหมือนเดิมแหละครับผมย้ำเนี่ย เป็นตะเปิดเป็นตะนายครับผมออกบ้านมากะ
ต่อบ่ได้ดอกฝนมานี่ดอก
นี่ครับ เอานกออกมากะ มาแล้วพอนะ
มันเกิดที่ว่าจะเกิดอะไร
เอากะทีมงานหนึ่งกะพูดแล้วครับอยู่พูดละทีมน่ะตัวทีมพอสันพยันมาอยู่บ้านโน้นแหละนั่นแหละครับบ้านโน้นแหละคือทางพุ่นละทางที่มันมืดๆพุ่นละ เพิ่นว่าเพิ่นสิพากันไปทางบ้านโน้นแหละอ่ะตอนนี้เฮาอยู่บ้านเล่าข้ออยู่ครับผม บ้านเล่าข้อก็คือบ้านคุณพ่อจิมนี่แหละ นี่คือบ้านเล่าข้อแต่ว่าบ้านโน้นแหละพุ่นละครับตรงไปพุ่นละฝากประพันธ์หนองโนขึ้นไปพุ่นละ นั่นคือโน้นแหละ นี่ครับบรรยากาศเฮาแต่ว่า อ่ะนี่บ้านของผมครับเนี่ยทางกูดำใสยังแกล้งอยู่ครับ นี่ มาอยู่นะพอสาวพอสาวสวัสดีครับผม
เออสวัสดีครับ
พอกิมสวัสดีครับผม โอ้เอาพากันมาเล่นหยังเฮ็ดหยังเนาะอ่ะสองเสียนใหญ่เนี่ย
มาคุยกันเรื่องนกเรื่อง
สองสองเสียนนี่มาคุยกันเลี้ยงนก
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมาเปลี่ยนกันตัวใดอีกจังได
บ่ได้มาเปลี่ยนหรอกคือว่า คือเห็นคือฮอดกันเล่นมายามกันว่า
เด้
เอานกมาหอยไว้เสียงนาจักตัวซั่นดอก
โอ
มัน้หาได้มาลอยไปต่อจักตัว
เด้
มีอยู่สามตัวอยู่เนี่ยพะนะเรียกเขาพะนะว่า
โอ้
เขาจะว่าตัวนึงนกเขาใหญ่สองว่าซั่น
อืม
เลยว่าบ่ทันได้ลอยเอาดอกซั่นดอกมื้ออากาศดีๆมันแดดๆแล้วก่อนเขาสิมาลอยเอาจักตัวซั่นดอก
อืม ว่าสิมาที่แรกบ่ทันมืดเด้
นี่แล้วมันมีปัญหาตรงนี้แล้วน่ะ
อ่า บ่ตอนแต่งตัวว่าหั่นน่ะบ่ทันมืดเออบัดพอตแต่งตัวแล้วมันคือเป็นจังซี่บาดเนี่ย
เออ
เอาขึ้นแล้วเนี่ยเอาพักเนี่ย
อืม
เพราะว่าอากาศที่นี่มันบ่เป็นตาเสี่ยง
นี่ครับ พี่แล้วเฮาไปทางแกล้งๆเพีย
ฮะ
พี่พี่พี่ ได้อยู่สามสิบนาที
บักโน้นตูมอ่ะ
แม่นใส่ส่ำนั้นละ
เออ ทั้งใช่ครับบักโน้นตูม
อืม
อืม เอาไปบักโน้นตูมแล้วก็
แต่ว่า แต่ว่าทีมงานนั่นผมว่าคือสิเรียบร้อยแล้วล่ะ
โอ้ย
ลอยๆอะไรที่นั่น
บ่ได้คือดอกแกบเอ้ยกลับรถ
เนี่ย ผม ผมว่าบ่ได้ใส่ดอกเบิ่งแล้ว
บ่บ่บ่เนี่ยกำลัง
มันโอ้ยโยดมาบักตำเลยครับเนี่ย
มันอยู่ต่ำใจเด้อเนี่ย
อืม พายุมานี่ครับโยดตำมาแล้ว
ไปมื้อนี้บ่หมานมานะ เออ ว่าว่าจะมันมาขายให้ว่าบ่ได้บ่หมาน
ไปบ้านใด
ไปลงป่ามาครับผมเมื่อเนี่ยก็จะได้ออกคำ ลงป่าบ้านโคกกลมกับบ่มานดอก ตอนขึ้นน้ำแล้วทีมงานพอสันพอยันกับนาต้อยบอกว่าสิไปสวนไปทางพูนบ้านโน้นแหละบ้านนี้มัน เลยว่าไปประทันดอกพากันไปก่อนเลยสันดอก
โอ้เจอแล้วตัวน่ะ
อ่า
เจอแล้วล่ะ
คุยคุยกันแล้วที่แรกน่ะนะว่า
เออ
ไปก่อนเลยสันดอกอันลูกกลับบ้านบ่ทันดอกสันดอกบัดพอถ้ากลับมาที่แรกมันแดดอยู่ว่าสิไปน้ำก้นสันเด้ที่แรกน่ะความหมายน่ะบัดนี้มันคือสิบ่ได้ไปดอก
แหงแหงแก่แล้วล่ะนะ
อืม
มัน
โอ้
คือว่าบ้านโคกกลม
พี่ครับคันกลับกลับไปทางพี่ละเฮาบัดนี้ พี่ละ ทางพี่แกงอยู่แต่ว่ามันมาแล้วคือสิ ใส่บ่ได้ดอกครับคิดว่า มาครับหมาบ้าน แล้วมืดคักเนาะพอ
มืด
เป็นจังไดมื้อเนี่ย
บ่บ่ได้ใส่ดอก
เป็นตาญาติเนาะ
มันไปใส่กะ มันไปใส่กะคือสิบ่ บ่ได้ตั้งดอกนกเขาก็ได้
โอ้เหมือนเป็นตาญาติอันนี้เอามาหยังครับเนี่ย
บ่ได้วางดอก นี่จะเอาไปส่งพ่อเสา
แล้วสิมาเอาเหือเอาไปส่ง
เอาไปส่งเราเราอยากได้นกต่อ
เปลี่ยนกัน
เออเปลี่ยนกันมันก็บ่ทันเก่งดอกหัวก็ได้นกสามตัว
โอ้
เมื่อวานนี่ก็ตัวนึงมันต่อเลี้ยนมือต่อเลี้ยนมือสามมือก็ได้สามตัว มือละตัว
อืม
มันนี่เลยว่าพ่อเสามาเห็นเราพ่อเสาว่าให้ซาว่าซั่น
เออ
ให้เขาด้วยอยากได้ก็เลยว่าสิ
เสียวหยังน้ำเล้าบัดเนี่ย
บัดนี้เลยว่าขอท่านขอขอนกเขาใหญ่เจ้าตัวนึงเลยว่าสิ
เออ
ก็จะมาทำใบซื้อดอกก็บ่ดีเขาก็ปล่อยเลยว่าสิ
อืม
ถ้าติดขายให้เจ้าเขาบ่อยากขายดอกมัน มันใช้เดียวกันแล้วมื้อนี้ก็มันได้ต่อน้ำกันซุมื้อเลยว่าสิ
อืม ก็แลกกันเล่นดีกว่าเนาะเออเปลี่ยนกันเล่นดีกว่าเออกัน
แลกกันเล่นดีกว่าหรือว่ามัน ว่าง่ายว่าบ่อยากซื้อขายให้กันนะ
อืม
แบบว่าแลกกันเล่นถ้ามัน
นั่งมา
นกเขาใหญ่เราก็มันบ่ขันเราก็ไปปล่อย
โอ้บ่เป็นหยัง
เท่านั้น เออบ่เป็นหยัง
หนูขอชวาตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็แล้วแต่เราจะปล่อยหรือแล้วแต่เราจะเอาไปจ่อ
โอ้
ก็ให้กันไปแล้วก็แล้วแต่สิเฮ็ดจังได
โอ้ <laughs>
มันนี่ก็
ได้สามตัวเลยเตี้ย
เออ นี่ตัวตัวตัวนกต่อนี่ตัวที่สองเนี่ยที่ให้เราไปน่ะเมื่อนั้นเราก็มาเอาตัวนึงตัวนั้นได้นกหาตัว
อ่า โอ้ อืม
ตัวเราไปที่แรกเนี่ยได้นกหาตัว ตัวตัวไปมา ไปเมื่อก่อนน่ะ
อ่า
ไปได้สองมือขึ้นหลังนะเราตัวนั้นได้หาตัว บางทีแล้วเลยเอานกต่อเก้าอันที่ ที่พ่อนั่นหัดให้เราไปไกลเนี่ย มาให้ขึ้น
อืม
บัดนี้เลยเอาขึ้นต่อมือนี่ ได้หนึ่งแต้ม
เออ
ขึ้นต่อมือเท่าน่ะไปอยู่กับเราไปอยู่กับเราได้เป็นเจ็ดสิบหกปีแล้ว
เออ
ตั้งมันหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วเราเนาะไปต่อมันบ่ได้
อืม โอ้
เป็นจะได้ก็บ่ได้บัดนี้เพราะ พอมันต่อเช้าเดียวถึงแล้ว
<laughs>
นี่ก็ตัวนึงหมดอีกแล้วมืออื่นก็จะถืออีกด้วยนี่
โอ้บัดนี้พอมีจักตัวบัดเนี่ยนก
เนาะ เดี๋ยว
กำลังหาต่ออยู่น่ะนกเขาชวาน่ะ
เดี๋ยวนี้นกกำลังหาตัวชวานั่นสิมีสองตัว
เออ เดี๋ยวสองตัวอยู่
เออเออตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่สามตัวที่สี่เข้าไปแล้ว
โอ้
นี่ตัวนึงนั่น
บัดนี้คันเอาคันเอาตัวนี้ให้คุณพ่อสาวแล้วสิเหลืออยู่สองตัว
หมูที่ว่าที่ว่าที่พอตัวได้เดี๋ยวรู้สอง
เออ โอ้ แต่ว่าตัวนี้จะไปให้พ่อสาวแล้ว
เออตัวนี้ไปพอเขา
อืม
แต่ว่าตัวที่ว่าขึ้นต่อมือนี่ได้แต้มหนึ่งนั่นคือว่ามันผ่านแล้ว มันมันเป็นนกเกรดเอแล้วเนาะคือว่านกป่าเขามาก็สามารถที่ว่าที่
โอ้ ครับ อ่า
คือว่าออกไปยาก
โอ้
เนาะแต่ว่าหมูใหม่นี่บ่ทันได้ลอง
ไปไหนแล้วนัดไปเฮียนเด้
เออ
ไปเนาะไปสิพาไปนี่ครับเอาฮะ โอ้นี่ครับเบิ้งเข้ามาบ้านแป๊บเดียวครับคันแม่นเฮาใส่นกนี่จบเลยเบิ้งมืดมาแล้วเบิ้ง บ่มีบ่งฟิวเลยบัดเนี่ย ทั้งมืดทั้งลม
เฉลย เฉลยของเรานั่นเฉลยของเรานั่นคัดไว้ที่ตัว
อ่ะบ่เป็นหยังครับเฮาบ่ได้ต่อนกเฮากับแผนสำรองมื้อนี้ก็พาพอจิมเอานกไปเปลี่ยนซะละบ่ยากดอกเฮามื้อน่ะ
นกไปแล้ว
อืมนะครับผมเดี๋ยวไป ตรวจแล้วนกเขาใหญ่แล้วไปเอาอยู่พุ่นเลยไม่ได้บ่เออ
แม่นแม่น
เอาครับ เดี๋ยวพาคุณพ่อไปก่อนก่อนฝนสิตก ครับผมก็มา
ที่เขาเอา
บ้านคุณพ่อเสาแล้ว
ที่กงเป้าเอามาใส่ซะก่อน
ตอนนี้ ลมแห้งครับผม
ใส่ตัวนี้ใส่กงเป้าซะก่อนแล้วค่อยเอาตัวนี้ใส่นี่
โอ้ ลมเป็นตะยานพด มึงพุ่นนะลมแห้งครับ อยู่ข้างนอกลมบักยางแห้งเลย
ใช่จะเรียกอีกแล้ว
เนี่ยห้อยห้อย
ตอนนี้ทางใด ตุ่มตัวแบบใดรู้
ที่สุดท้าย
ลูกแยงเปิดเนี่ย
ลูกชำนับเลี้ยงนกไม้รุ่น
ผู้ใดสิต้มไผผู้ขับงานเนี่ย
อันนี้จบ
แม่นปะ
เออ เขาเลี้ยงของไฟกินบ่
เออ
ถ้าบ่ดีรับรับส่งขึ้น
เออ
พร้อมที่จะเอาคืน
ตัวสิได้ส่งขึ้นเอาหนีทางอื่นแล้ว
ไม่กิน
เอา
ปล่อยปล่อยมันจะเกลือวะ
เดี๋ยวสิปล่อยให้อยู่
ผู้ใดสิต้มไผนะครับงานเนี่ยบ่มีต้มว่าซั่นว่าเอา ต้มบ่ต้มกับเบิ่งนำกันไป อาจารย์ใหญ่คุณพ่อเสาและคุณพ่อจิม ผู้ใดสิเสียรู้ผู้ใดวู้บาดเนี่ยงานเนี่ยเอาครับ
ย่านแค่ของพระเยซูแหละสิบ่กินบ่ คิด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 
แต่นี่ตีนกเขาเนี่ย
ถ้า เออถ้าบ่กินแค่บ่ให้เด้ต่อ ขึ้นต่อสามมือ
ลกขนยังไงนางยังน้อยว่าถ้าลกขนวะ
สามมือได้สามแต้ม มือละแต้ม
คือนกขุมเด้อ
มันกลุ่มใดตอนหางตอนปีกมัน
โอ้ถอนเด้
จะถอนปั๊บยัดเข้าตู้ไม่เหี้ยงต้นต้น
อืมเอา
ตัวที่ข่อยบอกเลยไงกิน
นะ
ตัวที่ข่อยบอก มื้อเช้าแม่นบ่
เออ
มันขันบ่จ้อยมัน
ตัวคุ้มละมาค้อมละ
หึ
มันขันบ่มัน
ขัน
ขันซุมือแล้วบ่ได้หมด ตัวในครัวผมบักบักกันซะเลย <laughs> ตัวได้อยู่ดิน
โอ้
ตัวได้โหดกว่านี้
มันนก
จักกุกเนี่ยนกตัวเนี่ย
นะ
จักกุกเนี่ยวะกุกเดียว
เดียว อยู่หอยอยู่
เลี้ยวหอยโอ้นกเลี้ยวหอย มันแค่เด้หรือจังไดคือได้ถอนไว้
ขอเนี่ยมันปงไม่เท่าแล้ว
โอ้ถอนให้พวงไม้เสีย
มันบ่งามเด้
โอ้มันบ่งาม
มันห่างหัก
โอ้
เกี่ยวไว้คอกหัวดินหางหักเนี่ยเอามัน
อ่ะ
คายขอกไม่ขาบไม่
อ่ะครับผม
เอาเลยเอาเข้ามาบาดเป็นบ่ดินเลยบัด
เจ้าของไปใช้ เจ้าของไปใช้
นี่นะแลกกันครับผม นกเขาชวาแลกนกเขาใหญ่ครับเมื่อไหร่เอาผู้ใดสีเซ็ตผู้ใดบัดเนี่ย
เนี่ยถ้าใช้ในบ้านนี่ใช้มองตั้งแต่นกเขาชวาหมองว่างๆเนี่ย
เอาใส่เอากระแตที่มันเบิดอ่ะ
อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม
เนี่ย
เอาบ่ได้ไปป่ากันนี่แหละครับ นำกับนกอาจารย์เนี่ยอยู่บ้านละห้องบัดเนี่ย ฝนก็สิตกถอยฝนโอ้ยเอา
ตัวไหนก็ยืนมันติดฟ้าดินก็กัน
อืม
ตัวนี้ออกก่อน ตัวนั้นได้ไปไหน คิดว่า คิดว่าบ้านได้ไปไหน
เป็นไง
อยากไว้บ่ มีอยากไว้บ่ อืม อืม อืม
ตัวใดอีกตัวนั้นน่ะ
ฮะ ลูกหนีจ่า
เอามาเบิ่ง มา เอาไปห่างๆจังหน่อย
ลูกหนีจ่า
เออนั่นละ
ลูกหนีจ่า
อืมลูกนินจาที่ว่ามันน้ำพอสันครับตัวเนี่ย อืม ตูดมาอีกจังน้อยก็ได้ปะเขามาอีกหน่อยนึง อีกหน่อยเดียวพอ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 
พ่อออกหล่นไปคนนี้ มันจะเกี่ยวทำไหน มีถอยบ่ ถ้ามีอยากถอยกับพอรุ่น มันจะเจอของแท้มันจะเป็นไง
อืม เสียงไงคือพอเนาะ
เออเสียงไก่เสียงก็พอ
ยังว่า
อืมเสียงไก่เสียงพอ
ลูกนินจาเสียงใกล้เคียงกันเลยนี่
แต่ว่า แต่ว่าบัดขันโน้นนั่นมันออกไปทั้งเม
อืม
ออกไปทั้งเจ้า เจ้าบองหลาขันโน้นใกล้ใกล้เคียงกับเจ้าบองหลา แต่ว่าเสียงของบัดท่านแก่ทั้งเจ้าบองหลา เลยรังไม่มี
อืม
อืม
ฮะครับผมก็ บ่ได้ไปแล้วฝนตกเอานกคู่กันอยู่หน้าบ้านเลยแล้ว
ฮะ
นะครับ ฝนตกแล้วตอนนี้ก็ กับคุณพ่อเป็นไง สู่ดีอยู่ได้เนาะแต่ว่า
ดีอยู่
นี่ครับลูกนินจาที่ว่าพอจิมได้มานำคุณพ่อสันเฮา เริ่มสิสู่แล้วละ สู่นกแล้วล่ะเนี่ยอาการเนี่ย นะว่าได้ไปป่าก็อยู่นี่ละ
ลูกทน คิดว่าที่แรกว่ามันจะเป็นตัวเมียคนเดียว
อืม
มันตัวใหญ่ ทุกๆว่ามันตัวเมียซะเนาะว่ามันมันลูกโทนเนาะมันมีลูกตัวเดียวแล้วว่าน่ะ
อืม เป็นนกลูกโทน
ลูกนกลูกโทนมันมีไข่ไข่เดียวพะนะ
แม่แม่มันเป็นสายมาเลครับผมแต่ว่าตัวพอมันเป็นอ่าสายลูกผสมคารมนี่ละ แต่กับต่อดินเนี่ยลูกไอ้เป็นสายผสมครับเป็นนกไทยละนกไทยสายต่อดินเนี่ยละตัวพอมันน่ะ
สายตัวดิน
เจ้านินจาน่ะ แต่ว่าแม่มันเป็นลูกสาวของไอ้เจ้าบองหลาผมครับ ลูกสาวเจ้าบองหลาตัวแม่มันน่ะนะ ก็เป็นเลือดห้าสิบห้าสิบครับผมก็ สายคารมผสมต่อดินนั่นละห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นสายมาเลอยู่ครับเนี่ย
แล้วว่าตัวพี่ป้านะตัว
นี่ครับ
ตัวนี้ป้า ตัวนี้ ตัวนี้ป้าร้อยแล้วตัวนี้ได้มาจาก
อืม
ได้มาจากพุทธมณฑลใจ
โอ้นี่ละที่ว่าไปอันเหตุงานได้มาก็เลยตัวนี้ละเนี่ย
ใจสอง พุทธมณฑลใจสาม ตัวนี้ป้าร้อย
อืม กำลังสู่นก
แต่มีอ่าง
สู่ดีอยู่
แต่มีอ่างไงบางคำ
เอานำกันเลยครับสามตัวบาทเนี่ย
มีป้าร้อย
อืม
สายลูกทุ่ง เพราะว่านกมาจากเมืองไทย มาจากสายสามพุทธมณฑลสายสาม
นี่แหละครับ นี่แหละนกกรุงเทพอาจารย์ใหญ่อ่ะ
นกมาจากป่าป่าเขาหน้าฝั่งสายสามพุทธมณฑลสายสาม
อืม
ได้มาสามเดือนขึ้นเลยมาค่านี่ เองครับ มีมี มีอ่างแงอ่างแงผลอยู่
อืมบางเทียก็อ้างบางเทียก็ว่าอ้างเนาะพอเนาะ
เออมีอ่างผล
นี่ครับ อ่ะนี่ละเฮาเมื่อเนี่ยนำกันอยู่นี่ละฝนตกอ่ะ อ่ะนี่แหละครับผมมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนกัน
เอาเลย
เอานกมานำกันเองเลยพะสันว่า
นกมัน เอานกมันใช้กันดิน
อ่ะ ตัวนี้ก็เนี่ยครับผมก็สิปรึกษาอยู่กับพ่อจิมว่าสิลามดีบ่หรือจังไหนสันเดก็จังว่ากัน
เออ แต่ยังว่า ยังว่าถ้ามันกี่ลามก็ต้องต้องหาซ้ำ
อืม
ต้องหาซ้ำมาใส่
เนาะ ต้องใส่สารคือว่าละท่าน
เออถ้าใส่ถุงที่ไม่ได้ดอก
อืม
ย่านมันของ
อ่ะก็ เดี๋ยวก็จังว่ากันละครับผม
แล้วก็ เดี๋ยวเบิ่งเขาก็เชียงโอเคเติบอยู่
อืม นั่งว่า
แต่เพิ่งถึงฉันแท้
นกขัน ผูกขาขึ้นศาลก็ต้องหาศาลที่ว่า
เออสารมาตรฐานเกิน
แม่นกันสั่นแมวตบอีก
แล้วตัว ยาสองอีก
เออ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับมื้อนี้ครับ คุณพ่อจบเลยแล้วครับเฮาเหมือนฝนตกแล้ว จบข่าวแล้วละ
เอาได้เออ
ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผมคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้ด้วยครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องของมาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มื้อนี้ก็พอจิมขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับผม